สำหรับการที่จะพิจารณาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็มีการที่จะเลือกส่วนของคณะกรรมาธิการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญกันนะคะ มีการที่จะลงเพื่อให้ลงคะแนนเสียงระหว่างคุณไพบูลย์นิติตะวันจากพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ทางดรสุทินคลังแสงเป็นประธานวิปฝ่ายค้านด้วย ก็มีการที่จะออกคะแนนเสียงกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ต่อ สิบห้า นะคะ ทางคุณไพบูลย์นิติตะวันก็เป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานกรรมาธิการละค่ะโดยทางคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมของรัฐสภา ก็แน่นอนละค่ะ ในการประชุมร่วมกันนัดแรกก็จะมีการเลือกทั้งประธาน รองประธานแล้วก็คณะกรรมการส่วนอื่นๆ เขาก็มีการที่จะให้ลงคะแนนกัน แล้วก็ได้มีมติเลือกคุณไพบูลย์นิติตะวัน สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐล่ะค่ะ นั่งเป็นประธาน รองประธานมี เจ็ด คนด้วยกันนะคะ ก็คือคุณมหันนพเดชวิทักษ์ สวเนี่ยเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง ส่วนทางดรสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทยจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เป็นส่วนของการที่จะร่วมในคณะกรรมาธิการด้วยนะคะ นอกจากคุณสุทินแล้วเนี่ยก็มีคุณสุภชัยใจสมุทร สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะ นอกจากนี้ก็มีคุณชินวรบุญยเกียรติ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ คุณธีรัชชัยพันธุมาศ สสแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล รวมถึงคุณสุรสิทธิ์นิติวุฒิวรรักษ์ค่ะ สสแบบบัญชีรายชื่อจากพลังประชารัฐเช่นกันค่ะ ขณะเดียวกันโฆษก หก ท่านค่ะ คนแรกคือคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภานะคะ ต่อกันที่คุณชัยชนะเดชเดโชค่ะ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ นอกจากนี้ก็มีคุณประสิทธิ์ปทุมรักษ์ซึ่งเป็นสว ส่วนทางคุณนิกรจำนง สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการที่จะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญกันค่ะ